กระถางอ่ะพร้อมแล้วดินก็เพิ่งไปซื้อมาลงเรียบร้อยแล้วนะเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากจะบอกนะว่าตอนเนี้ยหิมะตกวันนี้หิมะตกอ่ะเออมี่นะเห็นไหมต้องไปลื้อเอาเสื้อกันหนาวหน้าหนาวออกมาใส่อีกอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมี่วารีทินะคะนี่กลับมาพบกับมี่กันอีกเช่นเคยอ่ะนะคะวันนี้นะมี่พาเพื่อนๆอ,ออกมาดูนอกบ้านหลังจากที่เราคุยกันไว้เนาะว่าสามีไปซื้อไม้มาเพื่อที่จะทํา แปลงผักให้มีนะ่เนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามี่เข้าใจเนาะว่าสามีจะทําแปลงผักแบบอันนี้เป็นหลังบ้านของมี่นะมี่เข้าใจว่าเขาจะทําเป็นแปลงผักเหมือนลักษณะเป็นไม้กัน้นเพื่อนเพื่อนนึกออกไหมแล้วก็อยู่กับดินอะ่ะแล้วเป็นไม้กัน้นแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมเหลี่ยมมี่เข้าใจว่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ที่สําคัญ เพื่อนมี่ก็ส่งรูปมาก็เป็นแบบนี้แหละมี่ก็เลยบอกสามีมี่อยากได้แบบนี้แต่เขาก็บอกว่าอย่างที่บอกเนาะว่าเขาบอกมีไอเดียของเขาอยู่เลยอย่าเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าตอนแรกฉันตั้งใจว่าฉันอยากจะทําแบบนี้ให้เธอแต่ถ้าเธออยากได้แบบนั้นก็ไม่เป็นไรนะพอเขารูปมาให้เราดูเราก็ตกใจ ที่เขาให้ดูเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะเหมือนมันเป็นกระบาดเขาทําเป็นไม้เป็นพื้นเธอนึกออกไหมเป็นกระบาแบบยาวๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีขาด้วยนะเราก็เลยเฮ้ยไม่เคยเห็นน่ะคืออยู่เมืองไทยเราไม่เคยเห็นแบบนี้เนาะเขาก็เลยบอกว่าเอมี่เธอรู้ไหมว่าตอนเนี้ยที่เนี่ยการปลูกผักปลูกดอกไม้เดี๋ยวนี้มันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับมันเป็นไอเดียของคนที่นี่ใหม่มันเป็นเหมือนกับลักษณะโมเดิร์นน่ะเออมันเป็นกระบาแปลงผักแล้วมีขา ค่ะด้วยมิก็เลยเฮ้ยพอดูแล้วมันสวยไงเขาให้เหตุผลมา2ออย่างว่าอย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่าการที่เธอจะทําแปลงผักกับพื้นเนี่ยแล้วเธอจะต้องไปนั่งเออก้มอะ่ะแล้วก็เหมือนกับปวดหลังอะ่ะทําไมเธอจะต้องไปไปก้มทําปลูกผักด้วยละ่ะทําไมเธอไม่ทาแบบแบบเนี้ยอย่างที่เขาบอกทําเป็นกระบะเนาะแล้วก็เออเธอสามารถที่จะปลูกดูแลผักเธอได้แบบที่ยืนอย่างที่สองที่เขาให้เหตุผลเนี่ยเขาบอกมิ่ว่าเวลาที่เธอเนี่ย ไม่อยากจะเอากระบะวางไว้ที่เดิมเธออยากจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่เนี่ยเธอก็สามารถที่จะจะย้ายได้เพราะว่าบางทีเราเบื่อที่จะไว้ตรงนี้เราก็ย้ายไปไว้ที่อื่นหรือว่าเราต้องการหลบไม่อยากเอาไว้ตรงนี้แล้วเราสามารถย้ายได้เขาให้เหตุผลมีมาแบบนี้เนาะตอนแรกไอ้เหตุผลเนี่ยก็ฟังมันก็ฟังขึ้นนะแต่ ที่มี่อ่ะมีความรู้สึกนะว่าเฮ้ยมันสวยอ่ะเราเห็นที่เขาทําเป็นกระบะมาแล้วมันมีขามันสวยแล้วเขาบอกว่าแต่ละบ้านเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้แล้วนะแล้วก็ที่ทํางานมี่อ่ะเอารูปรูปที่สามีทำอะเนาะแล้วเอาไปให้ให้เพื่อนๆดูที่ทํางานเขาบอกว่าเฮ้ยสวยแล้วก็เขาอยากได้แบบนี้แล้วที่สําคัญอยากจะจ้างมาตินทําด้วยเนาะ แล้วมี่ก็จะบอกดีนาว่ามาตินะเขาทํากระบาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมี่จะพาไปดูคลิปวิดีโอที่เขาถ่ายทํำหมายถึงทําทิ้งไว้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบยังไงก็เดี๋ยวมาคุยกันตอนท้ายค่ะ Is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far, there is so much love to give. To me. Oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. No matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day. Smiling, holding on to your tie. I guess the heart's gonna and it feels so bright. It's like a love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Show me now. เพื่อนๆหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะมีเชื่อว่าทุกคนต้องชอบแปลงผักของมี่แน่นอนเลยเนาะมีเห็นครั้งแรกยังถูกใจเลยอะนะคะจะบอกว่าตอนนี้นะกระถางอะพร้อมแล้วดินก็เพิ่งไปซื้อมาลงเรียบร้อยแล้วนะเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากจะบอกนะว่าตอนนี้หิมะตกวันนี้หิมะตกอะเออมี่นะเห็นไหมต้องไปลื้อเอาเสื้อกันหนาวหน้าหนาวออกมาใส่อีก เข้าใจว่ามันอุ่นขึ้นแล้วนะแต่เขาบอกว่าน่าจะเป็นสุดท้ายแล้วล่ะเออทีเนี้ยหลังจากที่เราทํากระถางเสร็จแปลงผักของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนี่จะพาเพื่อนๆมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่เลยเออเพื่อนๆเ,เห็นแล้วชอบไหมเออเนี่ยนะก็จะมีสองอัน อันแรกเนี่ยมาตินทาอันนี้ให้ก่อนซึ่งจะเป็นอันเล็กซึ่งมันก็ไม่เล็กนะม่ว่ามันก็ใหญ่นะอันนี้เสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเขาถามว่าอยากได้อ่อใหญ่กว่านี้ไหมายาวฉันจะทําให้เธอแบบยาวๆไปเลยก็เลยยาวไปเพราะว่าเขาต้องการให้มันได้พื้นที่หมดเลยทั้งแปลงตรงนี้เลยเนาะก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยได้อีกอันนึงซึ่งยาวขนาดน,นี้แล้วจะบอก้วยนะด้านบนจริงๆยังไม่เสร็จดีนะตรงที่เป็นไม้มันขาดอีกหน่อยนึงสามียังไม่ได้ไปซื้อไม้เนาะแล้วก็จะพาม,มาดูใกล้ๆนี่ จะพามาดูตรงนี้ก่อนเลยตรงเนี้ยนะคือเราลงดินแล้วนะเนี่ยเราลงดินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นสองอันดินนะ่ะจะบอกนะว่าเราซื้อไปเท่าไหร่ใช้ดินไปเท่าไหร่ใช้เยอะเหมือนกันนะเรื่องดินมิจะบอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนแนะนําว่าให้ไปซื้อดินแบบที่จ้างเขามาลงอะ่ะหมายถึงว่าเขาจะแบบมีรถมามาลงให้ที่นี่แล้วก็จะคิด คิดเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะราคาถูกหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้คิดเป็นถุงแต่ตอนที่เราไปซื้อเนี่ยที่นี่มันก็อาจจะไม่เหมือนแต่ละที่มันไม่เหมือนกันเนาะ,ะที่เนี่ยนะเราไปซื้อแบบที่เขาตักแล้วเอามาให้เราที่นี่ก็จริงเขาก็จะคิดค่าค่าที่มาลงให้อะ่ะซึ่งแพงกว่าดินอีกอะ่ะซึ่งเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนั้นถ้าแพงเราลองคิดแบบเป็นถุงมาซึ่งสาม,มีมี่ก็ไปดูดินมาวะ่ะ จะบอกนะตอนนี้มันอยู่ในช่วงเซลล์ก็ซื้อมาได้อะถุงละเหรียญนะ่ะจะบอกว่าเฉพาะกระบาดเนี้ยนะกระบาดเล็กเนี้ยนะ35ถุงอันนี้อีกประมาณ50กว่าถุงอะ่ะ ตอนนี้ขนาดยังไม่เต็มนะยังไม่เต็มดีมิ่ก็เลยบอกเอาละแค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่าถือว่าเยอะใช้ได้แล้วก็ในเรื่องดินนะมิบอกถ้าเป็นบางบางรัฐที่สามารถที่จะซื้อดินในราคาถูกเนี่ยหมายถึงเป็นพวกที่มาส่งให้แล้วคิดราคาเหมาอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าคิดแบบนั้นได้ก็ดีแต่ทางนี้แพงมากโอเคจะมาภาพเพื่อนๆดูนะว่าหลังจากที่เราซื้อแบบนี้มาเสร็จทําแบบนี้เสร็จแล้วนะเราจะต้อง เพื่อนนึกถึงเพื่อนเพื่อนนึกถึงเกี่ยวกับฟักทองหรือว่าแตงกวาที่มันต้องเลื้อยมะมันก็จะต้องมีอ่ะเขาเรียกอะไรเพื่อที่จะให้อ่าต้นไม้มันเลื้อยอะ่ะเออมันจะต้องแบบนั้นมี่ก็เลยถามสามีว่าเราจะต้องใช้แบบไหนซึ่งเราก็คิดแบบแบบที่เราเห็นในทีวีมันจะเป็นแบบเขียวๆเรื่อยๆมาติงก็ไม่อยากให้แบบนั้นอยากได้เป็นแบบเป็นไม้แบบนี้เหมือนกันมี่ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนี่เลย คนที่จะเอาให้ดูก็คือเจสิก้าสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าโอเค,ค okay. เราจะมาให้เพื่อนๆดูว่านี่เราได้แบบนี้มาเจซสิก้าสับไปนะคะเนี่ยเลยมันจะเป็นในลักษณะเออเนี่ยเพื่อนเห็นใกล้ๆมะมันก็จะสามารถพอเราดึงอย่างนี้ออกมานะมันก็จะเป็นเป็นฉากอะ่ะเออเป็นแบบนี้แบบเนี้ยจริงๆอยากจะถ่ายทําตอนเสร็จแล้วนะแต่อยากจะบอกว่ามันคงหนาวอีกนานอ่ะก็เลยคิดว่าน่าจะ จบวิดีโอได้นานก็เลยตัดจบวิดีโอนี้โดยการที่มาบอกว่าเดี๋ยวเราจะเจ้าเนี้ยใส่ด้านหลังตรงนี้ด้านหลังตรงนู้นตรงนี้สามอันเราซื้อมาสามอันนะแล้วก็เดี๋ยวพอเวลาที่เวลาฟักทองมันขึ้น,น่ะมันจะได้เลื้อยขึ้นไปข้างบนสวยๆแตงกวาอะไรแบบเนี้ยเนาะแล้วก็จะมีอะไรเราซื้ออะไรกันมาอีกนะชัสศิก้าเราซื้ออะไรกันมาอีกลูกเนี่ยนะจะบอกว่าจริงๆแล้วเราก็วันนี้เราไปเดินที่ห้างห้างนี้มาเพราะว่าจริงๆแล้วมันปิดหมดเนาะ แต่ก็เป็นห้างเนี้ยที่มันเปิดอยู่ก็เลยจะบอกว่าเราซื้ออะไรกันมาจิสกาไปซื้ออันนี้มาเี่กเขาได้อันเล็กมาสีฟ้านี่ก็เลยเอาอันนี้มาเอามาลดน้ำเนาะนี่เลยเหมือนบ้านเราอ่ะนี่ว่ามันวินเทจดีเนาะแล้วก็อันนี้อันนี้หนอมาทําอะไรนางได้อันนี้มาจริงๆแล้วเคยอคชิวซาอกีอะ ก็จริงๆแล้วเขาเขาทําแบบมีกล่องอ่ะแล้วก็เอาอาหารนกะไปไว้แล้วนกมากินอ่ะเออเขาก็เลยแบบเฮ้ยหนชอบก็เลยไปซื้อแบบนี้มาเพื่อเอาอาหารให้นกเนาะแล้วก็จะบอกอีกนะว่ามี่ได้นี้มาด้วยก่อนที่จะย้ายออกางนอกเนี่ยพวกต้นไม้อะไรเงี้ยที่นี่พันปลูกเพราะพันไว้เนี่ยมันก็ เริ่มตกดินหมายถึงว่าพวกปั๊กทองอเงี้ยมันก็เริ่มเลื้อยลงดินแล้วว่เพราะมันยาวเนาะมิี่จะเอาเนี้ยมาปักเพื่อให้มันหมุนหมุน,ม,นมุนขึ้นไปข้างบนช่วงคราวช่วงคาวก่อนที่เราจะย้ายออกมาตรงนี้เนาะจะบอกว่านี่พูดไปนะสั่นไปหมดเลยเนี่ยมันหนาวลมมันแรงด้วยเนาะแล้วก็นี่เราได้กันมาแบบคู่แม่ลูก น่ารักเออที่เอาแบบนี้มาผงลูกได้แบบสีสีมาเนาะแล้วนี่ก็เป็นการเตรียมพร้อมน,นะคะสําหรับการลงแปลงผักของเมียนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแปลงผักที่มาติมทําให้เนาะนี่ม่ถือว่าสวยใช้ได้เลยเนาะเจสกาชอบไหมคะหนูชอบไหมคะแล้วหนูอยากปลูกผักไหมคะดูแลซะไปดีลิกึมซะเขาก็ตื่นเต้นเนาะอยากจะปลูกผักอยากจะออกมาอยู่ข้างนอกมาเล่นข้างนอกมารับ รับแดดรับอะไรอย่างเงี้ยแต่เห็นนะเพื่อนๆใน,น,นวันนี้หนาวมากๆเลยนะก็เห็นนะเจสิก้ายังต้องใส่ถุงมือถือว่าหนาวมากเลยโอเคเนาะวันนี้นี่ก็อยากจะ ค่ะเพื่อนๆมาดูกระบะที่อแปลงผักที่มาตินทําให้วันนี้เนาะยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะวันนี้มี่ก็มาขอฝากวิดีโอนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะวิดีโอของมี่ก็ยังไงก็อย่ายลืมกดไลค์นะคะกดแชร์ด้วยวันนี้กับเจสสิก้าต้องขอลาไปก่อนแล้วละ่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับวิดีโอนะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ <ST> <ST>